อันนี้ ประธานสงฆ์ จุดเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ต่อไปเรียนเชิญท่านสทอุทิศบุญศักดิ์ จุดเทียน จุดเทียนที่หน้าโต๊ะบูรพาจารย์ พร้อมแล้วเตรียมกราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระอาราธนาศีลรับศีลพร้อมกัน อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเน สห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเน สห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเน สห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอสรณะกัมมนังนิติตัง
อามาพันเต
ปา ณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุ ราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมา อกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิภากาธัมมาวิภากธัมมธัมมาเนววิภากนวิภากธัมมธัมมาอุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมาสังกิเรตสังกิเรสิกาธัมมา สังกิเรสสังกิเรสิกาธัมมาอสังกิเรสสังกิเรสิกาธัมมาสวิตักกสวิจาราธัมมาอวิตักกวิจารมาตาธัม อวิตักกาวิจาราธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุข สหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา ทัสสะเนนะมหาตัมภาธัมมาภาวนายปหาตัมภาธัมมาเนวทัสสะเนนะภาวนายปหาตัมภาธัมมาทัสสะเนนะมหาตัมภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตัมภเหตุกาธัมมาเทวทัสสะเนนะภาวนายปหาตัมภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมา อาปัจจยคามิโน ธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมา อเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตาธัม มหาคตารมหาธัมมาอัปปมานา รมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา นิจจ ตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอริยตาธัมมามัคคารมนาธัมมามัคคเหตุกา ธัมมามัคคาธิปติโน ธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนา รมนาธัมมา อัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมาอัจฉตปหิทธาธัมมาอัจฉตารมนาธัมมาปหิทธารมนาธัมมา อัจฉตปหิทธารมนาธัมมาสนิทัสสนสัพพติกาธัมมาอนิทัสสนสัพพติกาธัมมาอนิทัสสนาปฏิกา ธัมมา เหตุปัจจโยวารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยเมสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทริยปัจจโย ฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโย เวปโยตปัจจโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราโอปาโน ยธรรมิโน โอปัสสิตวานิรุชันเต เตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริสุตามาริสเว ตาเทวหังมาริสามิ นันติเม ตตาสังสโย
เอาพี่น้องจะสิเฝ้า จะสิเฝ้าผู้พับผู้พับพร้อมกันเด้อ คอยทยอยเข้ามา เอ่อ ทั้ง เอ่อทั้ง ทั้งทั้งผู้ชาย ก็ขึ้นมาเตรียม อยู่ทางด้านหลังครูบาอาจารย์นะครับ มาเตรียมมากันพี่น้องเขาเอามาถวายทางหน้าเต็ม เอาทางด้านหลังนะครับ เอ่อ ผู้ใหญ่ต้นยุหันแล้วดีแล้วนะครับ อ่า อ่าอยู่หันอยู่หันเพื่อก่อน อ่า พวกกะละมัง พวกกะละมังพวกอ่าขันพวกกะละมังพวกขันอันใดเสียวกลับกราบเรียนครูบาอาจารย์ เรียนไว้ว่าอันเอากลับอันถวาย นะครับ เรียนเพิ่นเพิ่นเป็นจัดการเทียนออกให้ เพิ่นเทียนออกให้แล้วเราก็จะเอากลับนะครับ อ่า อันไหนสิเอากลับก็กราบเรียนเพิ่นไว้ อันไหนสิบ่เอากลับก็ให้เพิ่นได้ ให้เพิ่นได้ ให้เพิ่นได้รู้จักนะครับต้อง เวลา เวลา อ่า เวลาเฮา เอามาถวายเพิ่นแล้วบางครั้ง บ่ได้เรียนเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักนำเฮา ทั้งด้านทั้งข้างๆทั้งพูนถวายไว้ของ อ่าปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอามาเป็นจุดใส่ภาชนะ จุดใส่ภาชนะที่มันบ่ละลายนะครับ จุด ไม่เบิดหรือบ่เบิด แต่ว่าเป็นหยังนะครับแต่ว่าการจุดพร้อมกันใหม่เบิดเดียวกันพร้อมกันเพื่อมันสิดูศาลา เพื่อสิดูศาลามันสิอยู่บ่ได้ จุดไปเรียนพ่ออ่า ก็เป็นถือไฟกับดับไปหยังไปนะครับ จะล้อมอยู่ศาลาเดียว ให้ความเข้าใจกับพี่น้องไว้ในเบื้องต้นนะครับ ลงทุนกระดาษแผ่นนี้ก็พูดแผ่นไงกล้องกันอยู่กับนับ มันสิอยู่สลาหลายโพด หรือมีอากาศหายใจมันสิติดตาม กบอันนี้สลานะครับ เอาผู้ถวายแล้วนะครับกับเบิ่งทางให้ผู้บ่ทันถวายยางก็ไปถวายนั่นนะครับเบิ่งทางกัน ผู้ยางมากก็ขอทางนะครับขอทางแน่ เออขอทางไปทางมา ผู้ แล้ว ถวายเรียบร้อยแล้ว เออ ก็ให้ทาง เปิดทางให้ผู้อยู่ทางในออกเปิดยางมาถวายมันได้ หลังจากถวายแล้ว เมื่อว่าจะเป็นกระมังหรืออย่างต่างๆที่เขาใส่มาเขาก็ ก็รับขึ้น กับกราบเรียนแจ้งครูอาจารย์นะครับ กราบเรียนแจ้งเพิ่น ว่าอันนี้ของผู้ขาเสียวขึ้น อันนี้ของผู้ขาบ่เอาขึ้น เพิ่นก็สิพิจารณาให้ เสียวขึ้นเพิ่นก็สิ เอาไปข้างหลังก็สิแจ้งผู้อยู่ ผู้อยู่ข้างหลังเพิ่นก็สิจัดการเคลียร์เทออกให้แล้วก็ ไปทางสะดวก ลูกขึ้นดีข้างคุณหมออันเนี่ยก็ได้นั่งไปไงเออลูกขึ้นมายืนข้างๆกันก็ได้ โอ้ท่านผมคือผิวคนหายไง เบิ่งเลยนะครับเด้อมันสิผิวไปใหม่สาดใหม่เสื้อ ผิวไปใหม่สาดใหม่เสื้อมันสิลวกกันหลายๆอย่าง อย่างลวกกัน สำหรับ สำหรับเจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนะครับ อ่าก็มา ก็มารับเอาซ่องปัจจัย นะครับมาเก็บเอาซ่องปัจจัยรับเอาซ่องปัจจัยจากครูอาจารย์ไปเพื่อ เพื่อสิไปเสกไปม่วน ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย
มันติดับไฟมันดับก็ได้
เอาสำหรับผู้บริเขียนใส่กระดาษนะครับผู้เขียนใส่ซอง ผู้เขียนใส่ซองนะครับ อ่าในกรวดน้ำกับกรวดน้ำร่วมก็จริงๆก็เป็นอย่าง ส่วนการเป็นเป็นอย่างถูกที่ซองทั้งซองทั้งในนะครับหายใจลงข้า ด้วยความปรารถนาดีจากนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอ นายแพทย์บัวลาลอยหาเพิ่นว่า นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอ เพิ่นว่าญาติพี่น้องถือกินอ้วนหลายเพิ่นโอ้ยหายใจบ่ออก หยอกพี่บอกน้องกันเด้อครับเพิ่นด้วยความปรารถนาดีทุกคน นะครับ แล้วเบิดบ่บาท แล้วเบิดบ่เนาะ อ่า แล้วเบิดก็สิในช่วง ในช่วง ในช่วงกำลัง ในช่วงกำลัง รอทางกรรมการการเงินเบิ่งเช็คเงินเบิ่งซ่องเบิ่งปัจจัยยังอยู่ นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่กอบอ่าปาลธรรม ตามเวลาสมควรนิมนต์